สวัสดีครับพี่น้องครับ สำบายดีสุขูสุคนนะครับผม เมื่อนี้อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมความแรงของคูโบต้า เอ็ม ร้อยแปด เอสนะครับ ทีมงานสับสถิตนะครับ มาปรับให้ปรับหน้าพี่น้อง โอ้มาลมแห้งแต่ฮะนี่ อ่ะเสียงอาจจะรบกวนจังน้อยนะครับเสียงลมพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะครับ อ่ะพามาดูพี่น้องมาเบิ่งเอ็มร้อยแปดนะครับมื่อนี้คูโบต้า ตัวแรงนะครับตัวแรงพี่น้อง รถในฝันของหลายๆคนนะครับ สำหรับ เอ็ม ร้อยแปด วันนี้โชเฟอร์ ผู้เบาเที่ยว นะครับเป็นผู้จัดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ นะ ปั่น คันหน้าซะก่อนนะครับปั่นกันแท้ซะก่อนนี่ ไส้ล้วนๆพี่น้องนี่ไส้แก้ว เอา น้ำหนักห้าตันครับ เออ โอ้ ขนาดคันใหญ่ๆได้พี่น้อง ไส้ล้วนๆพี่น้องนี่ไส้ล้วนๆเลยนะครับดันดินไส้ โอ้ โอ้ ร้อยแปดพลังมาครับ สี่สูบ Direct Injection Turbo Intercooler นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ นะ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้าซีซีนะครับ วัดรอบเครื่องที่ สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ให้กำลังแรงบิด อยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม นิวตัน แรงเหลือๆพี่น้อง สำหรับ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด โอ้ เออ ไส้ยังมาโพดมาโพคักแต่ไส้นี่ อ่า ไส้มันกะโพดกะโพโพดไส้พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ดันหลายมันก็จมนะครับ จมดินไส้ อ่า เอา ใส่หางปาดก้อนบ่หรือจังใด มองนี่อยากมีเป็นหญ้าหวายอยู่นะครับ นี่ ดันขึ้นมาหาขาวจูนพูนพี่น้องเอ้ยหญ้าหวายนี่ กันได้ขึ้นมองดินทรายนี่ดูทาง งามเนาะครับดินทรายนี่ หากใหญ่เลยล่ะ หางแปดนะครับ โอ้หางนี่ เป็นหางแปดของคนจิตนะครับ ของคูโบต้านี่ล่ะพี่น้อง น้ำหนักห้าตัน ฐานดันเพิ่นนี่ความยาวนี่สองเมตรสี่นะครับ โอ้โห ดันคักๆนี่จมลงดินทรายนะครับ เออ โอ้จัดมาเต็มใบเลยพี่น้อง โอ้โห ถอยเข้าไฟด้วยนั่น <laughs> ขนาดยางล้อหลังเพิ่นนี่ ขนาดสิบแปดนะครับ สิบแปดจุดสี่ขอบสามสิบสี่นะครับ เวทท่วงล้อนี่ข้างละสองร้อยกิโล รวม ทั้งสองด้านก็สิเป็นสี่ร้อยกิโลพอดีนะครับสำหรับเวทท่วงล้อเพิ่น วันนี้มาปรับให้ปรับหน้าไล่ขีดินไส้นะครับ สิบหกเกียร์เดินหน้าสิบหกเกียร์ถอยหลังครับเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับบ่ต้องหยุดรถ พี่น้องสังเกตเบิ้งมีแต่ดินทรายล้วนๆเลยพี่น้องนี่ดินทรายมัน เจียวขาดนะครับ ก็เลยไหลมาน้ำน้ำมาถมหน้าเฮานะครับนี่ ก็เลยได้มาไล่ ขึ้นคันแท้นะครับสำหรับดินทรายนี่พี่น้อง แม่นแม่นเฮา วานเข่าเข่ากับบ่งามพี่น้องทราย ล้วนๆเลย นี่ หมองนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็น ทางเที่ยวนะครับ อือ โหดจัดโหดจัด อือ โอ้มื้อนี้ลมแห้งพี่น้องเอ้ย อ่ะซุมื้อก็บ่ลมดอกพี่น้องมื้อนี้ล่ะลมแห้งนะครับ เอ้าอือ โอ้ สมว่ารถใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเกียดข้าวเดียวนึงครับ อ่ะ กินไส้หลายๆข้าวเดียวเองพี่น้อง ใส่เวลาบ่หลายนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากพี่ฝากน้อง ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับ ผู้เพิ่น อยากชมนะครับ รถใหญ่ๆ ของของคูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปดนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ใครได้เบิ่งเท่าใดกันบ่ใครได้ไถกันแล้วนะครับสำหรับรถใหญ่ๆเฮา เพราะมัน เบิดยามแล้วนะครับอ่า อ่าปลูกอ้อยกันแล้วกันไป สำหรับเฒ่าแก่ อ่าเดี๋ยวนี้ก็กำลังตัดกันเนาะครับอ้อย บางหม่องก็อาจจะ ปลูกว่าท่านเสร็จก็มีคือกันละนะครับพี่น้องอ่าบางพื้นที่ แต่ว่าสำหรับทีมงาน เสี่ยเหล็กหรือว่า ทีมงานเฒ่าแก่สังก็ เสร็จไปแล้วนะครับอ่าการปลูกสิ้นสุดฤดูปลูกกันไปแล้ว เดี๋ยวนี้ก็กำลังเขี่ยว ตัดอ้อยกันนะครับ อ่า ใส่ทั้งคนตัดใส่ทั้งรถตัดพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทีมงานของทรัพย์สถิตนะครับ เอ็มร้อยแปด อ่าเป็นผู้บ่าวทิวนะครับ เป็นรับงานปรับให้ปรับหน้าน้ำนะครับ อืม โอ้แป๊บเดียวพี่น้อง ให้หน้ากะบ่ใหญ่เท่าไหร่นะครับบิ่งนี่ก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับ รถใหญ่ๆไล่ดินนี่บ่โดนนะครับ อัดเต็มใบเต็มใบนะครับ เพราะว่าดินเป็นดินไส้นะครับที่ ที่ไหลมาจากแก้วนะครับแก้วขาด นะครับดินดินนี่ไหลมากับน้ำน้ำวุ่มมานะครับ นี่ก็ ไล่ดินออกไปก็ถึงพื้นเก่ามันแล้วนะครับ พื้นดินพื้นเก่าให้หน้าเก่านะครับ กับบ่โดนนะครับใช้เวลา พอถึง อ่าชั่วโมงนะครับ รถใหญ่นี่ไล่ดินบ่โดนนะครับแป๊บเดียว ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับนี่เพิ่น เพิ่นไล่ถึงสี่ฝั่งนี่ครับ ตัวนี้ก็ไล่ขึ้นไปทางคู่ทางพุ่น อันนี้ก็ไล่ขึ้นคันแท่เก่านะครับเป็นคันแท่เดิม ก็เหลือแต่ช่วงนี้นะครับนี่ อ่าเป็นกองไฟนะครับที่เพิ่น เอากอไผ่มาร่วมกันไว้นะครับ เอาคุณ จัดเต็มใบครับ เออ เอาบาดนี้เพิ่นก็สิปรับสิแต่งนะครับ ให้มันได้ระดับ รถแห้งหลายนะครับ ไล่ดินนี่บ่โดนนะครับพี่น้องครับสำหรับรถใหญ่ๆ อ่าปรับให้ปรับหน้า โอ้ เบิ่ม อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ นำมาฝากพี่ฝากน้อง อ่ะ อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ มาเว้ามาจาให้พี่น้องได้ฟังกันคือเก่าละพี่น้องอ่าอย่าเฝ้าเบื่อเฝ้าใน <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อพี่น้องอ่าขอกำลังใจนำแน่ครับ พอได้มีกำลังใจเลาะ หาถ่ายคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน อ่าขันบ่มีผู้เบิ่งก็จักสิถ่ายมาหยังล่ะเนาะพี่น้อง ถือใจแน่บ่ถือใจแน่ก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ อ่า สำหรับมื้อนี้ก็สิอำลาพาจากกันส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับกับสมบัติ ดั้มซิ่ง อ่ามื้อนี้ก็อยู่กับเตรียมร้อยแปดทีมงานทรัพย์สถิตนะครับ ผู้บ่าวทิวเป็นโชเฟอร์ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ลากันส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม ห่วย พันยาเส้นบ่เด้อนี่ โซเฟอร์สูบยาเส้นตัวนี้ <laughs> อ่ะ โชคดีมีไส้สุขูสุคนพี่น้อง <laughs>